ตอนที่ 509 สงครามครั้งใหญ่1พวกมันมาถึงแล้ว เร็วมาก บนภูเขาทุกคนต่างมองไปที่การมาถึงของกองทัพด้วยความตื่นตระหนก ชาวซีซางมีเพียงทหารม้าไม่ว่าพวกมันจะเข้าใจกลยุทธ์หรือไม่ก็ตามพวกมันก็ยังเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดเสมอ ในขณะเดียวกันกองทัพทหารม้า 6,000 คนของปาชี่เฉิงก็เคลื่อนไหวเช่นกันไม่นานทั้งสองก็เริ่มเคลื่อนทัพเข้ามารวมกัน ภายใต้สายตาของทหารต้าถังกองทัพทั้งสองได้รวมเป็นหนึ่งเดียวพริบตานั้นกองทัพขนาดใหญ่ก็ดูคล้ายคลื่นสมุทรสีดำที่กวาดไปทั่วพื้นดินสิ่งที่น่าตื่นตระหนกยิ่งกว่านั้นก็คือกองทัพนี้ยังคงรักษาไว้ซึ่งความเป็นระเบียบ ท่านแม่ทัพเจียงหยางตาลู่รายงานทุกอย่างเป็นไปตามคำสั่งของท่านแม่ทัพท่านมีคำสั่งอีกหรือไม่ เจียงหยางตาลู่ประสานมือขึ้นคารวะพร้อมกับโค้งคำนับด้วยความเคารพ สำหรับลักษณะของเจียงหยางตาลู่มันสวมชุดเกราะและถือหอกสีดำสนิทร่างกายของมันปลดปล่อยกลิ่นไออันเดือดพล่านออกมาเห็นได้ชัดว่ามันเป็นแม่ทัพที่กล้าหาญแต่ถึงกระนั้นมันก็ยังแสดงความอ่อนน้อมออกมาต่อปาชี่เฉิง ปาชี่เฉิงพยักหน้ารับด้วยความพึงพอใจมันมีตราของแม่ทัพใหญ่หัวสู้กุยฉางซึ่งทำให้มันมีอำนาจเด็ดขาดที่นี่ มันขึ้นอยู่กับเวลาเตรียมตัวให้พร้อมเราจะกวาดล้างกองทัพต้าถังบนภูเขา ปาชี่เฉิงหันหน้าไปทางภูเขาที่ห่างออกไปด้วยแววตาดุดัน เมื่อเจียงหยางตาลู่มาถึงที่นี่แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอีกต่อไปไม่ว่ากองทัพต้าถังจะมีกลอุบายใดๆซ่อนไว้หรือมีกำลังคนมากเพียงใดสิ่งที่รอพวกเขาอยู่คือความตาย หลังจากนั้นไม่นานเสียงแตรจากเขาจามรีขาวก็ดังขึ้นฉับพลันนั้นคลื่นสีดำของกองทัพทหารม้าซีซางก็เริ่มเคลื่อนไหว ทหารม้าซีซางเคลื่อนไหวอย่างเป็นระเบียบขณะที่พวกมันใช้มือขวาจับด้ามดาบไว้แน่นพร้อมกับดวงตาของพวกมันจับจ้องไม่กระพริบตรงไปที่ภูเขาในเวลานี้กองทัพทหารม้าซีซาง มากกว่าหมื่นคนได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวดวงตาที่โหดเหี้ยมของพวกมันจับจ้องไปยังทหารต้าถังบนภูเขาราวกับกำลังมองไปยังซากศพไร้วิญญาณในเวลาเดียวกันจิตสังหารก็พวยพุ่งออกมาจากร่างกายของพวกมันยิ่งดุร้ายมากเท่าไหร่จิตสังหารของพวกมันก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเมื่อจิตสังหารของพวกมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันมันก็ราวกับจะทะยานพวยพุ่งสู่สวรรค์ชั้นฟ้าและเริ่มทำให้อากาศบิดเบี้ยวเมฆทะมึนแห่งสงครามเริ่มก่อตัวขึ้นมาปกคลุมไปทั่วพื้นที่บรรยากาศอัดแน่นไปด้วยความตึงเครียด คลื่นกองทัพเริ่มเคลื่อนตัวออกมาช้าๆเมื่อมันเริ่มเร็วขึ้นผืนแผ่นดินก็เริ่มสั่นไหว ข้าดาบโค้งถูกดึงออกมาพร้อมกับวาดตรงไปที่ภูเขาที่ห่างออกไปในเวลาเดียวกันเสียงคำรามอย่างดุเดือดก็ก้องคำรามไปสู่ยอดเขาการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นในที่สุดในเวลาเดียวกันเมื่อกองทัพซีซางรวมเป็นหนึ่งบรรยากาศบนยอดเขาก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดพร้อมด้วยคำสั่งนี้กองทัพก็เริ่มเคลื่อนไหวตามรูปทรงของภูเขาโล่โลหะขนาดใหญ่ปักแน่นอยู่บนพื้นโล่โลหะเหล่านั้นเหมือนเกล็ดปลาที่ส่องประกายด้วยแสงเย็นภายใต้ดวงอาทิตย์ กองทัพ5คนของผู้บัญชาการสวีและกองทัพ 3,000 คนของหวังชงปกคลุมพื้นที่ของภูเขาตั้งแต่ยอดเขาลงมาจนถึงกลางภูเขาทหาร 8,000 คนถูกจัดวางออกเป็นปีกซ้ายปีกขวาแนวหน้าแนวหลังและกองกลางกองทัพเหล่านี้ถูกจัดวางเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหลายสิบรูปและบางตำแหน่งถูกจัดวางไว้กว่าหลายสิบชั้นอย่างแน่นหนาทหาร 8,000 คนถูกบีบให้อยู่ในพื้นที่ที่แคบอย่างมาก นี่คือการปรับปรุงของหวังชงจากกลยุทธ์ของผู้บัญชาการสวีสิ่งเดียวที่สามารถเผชิญหน้ากับการจู่โจมของกองทัพซีซางที่ดุดันได้ก็คือกองกำลังที่แน่นหนาพอจะควบคุมความสูญเสียสายลมกรรโชกพัดเข้ามาเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าพายุใหญ่กำลังจะมาถึงบนยอดเขาทุกอย่างนิ่งสงัด ทุกคนจับดาบหอกขวานหรือโล่ในมือแน่นดวงตาของพวกเขาจับจ้องไปที่คลื่นสีดำที่กำลังใกล้เข้ามาที่ภูเขาข้อได้เปรียบของระบบทหารที่สืบทอดมายาวนานกว่าหลายร้อยปีของต้าถังถูกเปิดเผยแล้วแม้ว่าทหารเหล่านี้จะรู้สึกหวาดกลัวที่จะเผชิญกับศัตรูที่ทรงพลังแต่มันเป็นหน้าที่ของทหารที่จะปฏิบัติตามคำสั่งไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นใครเมื่อพวกเขาได้รับคำสั่งพวกเขาจะก้าวออกไปด้านหน้าอย่างมั่นคง คลื่นขณะที่ทหารม้าซีซางเคลื่อนทัพเข้ามาใกล้ผืนแผ่นดินก็สั่นไหวขึ้นมาอย่างรุนแรงด้วยแรงกระแทกกว่าพันแจวินภูเขาทั้งหมดเริ่มสั่นไหว หวังชงยืนอยู่บนจุดสูงสุดโดยไม่ไหวติงราวกับรูปปั้น ความสงบเช่นนี้มีผลที่สัมผัสได้ต่อทหารทุกคนรอบๆทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจมากขึ้น 3,000 จาง 2,000 จาง 1,000 จางกองทัพซีซางเพิ่มความเร็วมากขึ้นอย่างต่อเนื่องฮูทันใดนั้นสายลมกรรโชกก็พัดพากลิ่นของชาวซีซางเข้ามายังเหล่าทหารต้าถังส่วนหนึ่งจากกองทัพ 60,000 คนตกอยู่ภายใต้กลิ่นนี้และมันคลุ้งไปด้วยกลิ่นของดาบที่เฉียบคมเมื่อพวกเขานึกถึงการสังหารหมู่ที่จะเกิดขึ้นทุกคนต่างกระชับอาวุธด้วยความตึงเครียดในสายตานี่คือแรงกดดันที่ไม่สามารถอธิบายออกมาได้คุณชาย บนยอดเขาเท่าเหี่ยว ผู้บัญชาการสวีและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆต่างหันไปมองหวังชงโดยไม่รู้ตัวสายลมที่พัดโชยเข้ามาทำให้เส้นผมสีดำขลับของเขาปลิวไสวแต่ใบหน้าที่อ่อนเยาว์ของเขากลับแข็งกระด้างราวกับหินคล้ายกับว่าไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เขาขยับเขยื้อนได้ สายธนูถูกดึงออกจนตึงเกิดเสียงเอี๊ยดดังก้องในหูของทุกคน ทุกคนต่างรอคำสั่งจากหวังชงในการต่อสู้ระหว่างกองทัพพลธนูมักจะเป็นส่วนแรกของการโจมตีเสมอนี่เป็นข้อได้เปรียบของต้าถังต่อการเผชิญกับอาณาจักรอื่นๆด้วยการยึดครองตำแหน่งที่สูงกว่าทำให้กองทัพต้าถังมีความได้เปรียบในด้านนี้ ในสงครามที่ผ่านๆมาต้าถังได้อาศัยความเหนือกว่าของพลธนูในการจัดการกับกองทัพทหารม้าของอาณาจักรอื่นๆ ทุกคนต่างรอเพียงคำสั่งของหวังชงด้วยการต่อสู้ที่ใกล้เข้ามาแม้แต่เท่าเหี่ยวและผู้บัญชาการสวีก็เริ่มวิตกกังวลแต่หวังชงยังคงไม่สั่งการใดๆออกมา รอก่อน หวังชงกล่าวออกมาด้วยความสงบ800 จาง 700 จาง 600 จาง กองทัพซีซางเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆและอยู่ในระยะของพลธนูโอกาสจะคงอยู่เพียงไม่กี่นาที แต่ทว่าหวังชงยังไม่ได้สั่งการใดๆใต้เท้า ทุกคนต่างมองไปที่หวังชงกองทัพซีซางมีจำนวนมากกว่ากองทัพต้าถังด้วยการโจมตีครั้งแรกจะช่วยลดจำนวนของข้าศึกลงได้และจะเป็นการลดแรงกดดันที่จะมาจากศัตรูแม้ว่ามันจะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยแต่ยังคงมีประโยชน์ต่อสถานการณ์ของพวกเขา แต่ทว่าหวังชงปฏิเสธที่จะออกคำสั่งดวงตาที่เปล่งประกายกล้าของเขาจ้องมองลงมาจากยอดเขาอย่างลึกซึ้งโดยไม่มีใครเทียบไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เสียงกีบเท้ากระแทกพื้นดังขึ้นมาราวกับเสียงฟ้าร้องผืนแผ่นดินสั่นไหวอย่างดุเดือดขณะที่กองทัพซีซางใกล้เข้ามากองทัพต้าถังก็เริ่มเผยให้เห็นความหวาดกลัวในสายตาเมื่อไม่นานมานี้กองทัพ 60,000 คนของพวกเขาได้รับความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับภาพแม่ทัพหลี่เจิ้งจียังคงติดตาพวกเขาราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานประจำตำแหน่ง ที่ระยะ 500 จางหวังชงยังคงนิ่งเงียบแต่หลี่เซี่ยก้าวออกไปด้านหน้าพร้อมกับเสียงคำรามที่ดังก้องไปทั่วอากาศ 400 จาง 300 จาง 200 จาง หวังชงยังคงไม่ออกคำสั่งให้โจมตี ยกโล่ ยืนให้มั่น คำสั่งนี้ถูกถ่ายทอดออกมาเมื่อกองทัพซีซางอยู่ห่างออกไปเพียง 100 จางในที่สุดดวงตาของหวังชงก็เปล่งประกายสดใสในที่สุดกองทัพซีซางก็มาถึงตีนเขาม้าหลายพันตัวที่พุ่งเข้ามารวดเร็วราวกับสายฟ้าเข้าปะทะกับกำแพงที่มองไม่เห็นพวกมันชะลอความเร็วลงอย่างเห็นได้ชัดในที่สุดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนี้ก็ทำให้หวังชงผ่อนคลายลงมาบ้าง อีกนิดเดียว ความคิดมากมายส่องประกายในจิตใจของหวังชง หากใครกล่าวว่าที่ราบเป็นบ้านของทหารม้าและภูเขาเป็นบ้านของทหารราบแล้วด้วยการใช้ภูมิประเทศที่ผันผวนของภูเขาเพื่อลดความเร็วและความยืดหยุ่นของทหารม้าเท่านั้นจึงจะมีโอกาสต่อสู้กับทหารม้าจำนวนมากได้คนที่หลักแหลมพอจะไม่ต่อสู้กับทหารม้าบนที่ราบขณะที่มีกำลังคนน้อยกว่า นี่คือสาเหตุที่หวังชงเลือกภูเขาเป็นสถานที่ต่อสู้ 70 จาง 60 จาง 50 จาง กองทัพซีซางเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อความลาดชันเพิ่มขึ้นกองทัพซีซางก็เริ่มลดความเร็วลงอย่างเห็นได้ชัดบรรยากาศอัดแน่นไปด้วยความตึงเครียดการสั่นสะเทือนทวีความรุนแรงมากขึ้นจนกลายเป็นการสั่นไหวในระยะนี้ทุกคนสามารถมองเห็นเส้นเอ็นทุกเส้นบนแขนของทหารม้าซีซางและมองเห็นรูจมูกขนาดใหญ่พร้อมกับอาวุธที่สั่นไหวของทหารราบบนทางลาด ค่ะเมื่อแรงสั่นสะเทือนของพื้นดินเพิ่มสูงขึ้นบรรยากาศระหว่างสองกองทัพดูเหมือนจะหยุดชะงัก ตุ้มแสงสว่างเปล่งประกายขึ้นมาในกองทัพซีซางราวกับเปลวเพลิงที่ลุกลามกระจายออกมาจากฝ่าเท้าของเจียงหยางตาลู่มันครอบคลุมกองทัพทั้งหมดของเขาด้วยรัศมีประการ รัศมีบุกทะลวง รัศมีความเร็ว รัศมียะขาว รัศมีศพทมิฬ รัศมีเหนียวแน่น แสงสว่างนับพันดวงเปล่งประกายขึ้นพริบตานั้น รัศมีแห่งน้ำก็ปกคลุมไปทั่วทั้งกองทัพ ตุ้มในเวลาเดียวกันกองทัพหลายพันคนบนภูเขาก็ปลดปล่อยรัศมีแห่งน้ำออกมาเหล่าผู้บัญชาการปลดปล่อยรัศมีสงครามขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแผ่ขยายไปยังทุกคนในกองทัพทั้งรัศมีคงกระพันรัศมีมหาพลัง รัศมีเดือดพล่าน รัศมีแม่นยำ รัศมีตอบสนอง รัศมีก่อกวน แสงสว่างเปล่งประกายขึ้นมาราวกับดวงดาวในท้องฟ้า เมื่อมาถึงจุดนี้หวังชงก็ตระหนักได้ว่าตนเองโชคดีเพียงใดที่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้บัญชาการสวีและเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาแม้ว่าแต่ละคนจะไม่ได้แข็งแกร่งมากแต่ พวกเขาก็ไม่ได้อ่อนแอ พวกเขาแต่ละคนมีรัศมีแห่งน้ำที่สามารถเสริมส่วนต่างๆให้กับกองทัพได้เนื่องจากประสานงานร่วมกับสวีซือหลิงบ่อยครั้งมันทำให้พวกเขามีการตอบสนองและมีวิธีรับมือมากมายภายใต้แสงสว่างหลายพันดวงนี้แม้แต่แสงสว่างของดวงอาทิตย์ก็ยังดูมัวหมองลงไปและเวลาดูเหมือนจะไหลผ่านไปอย่างเชื่องช้าดูราวกับว่าเวลาหยุดลงไปชั่วขณะ ตุ้มราวกับคลื่นลูกใหญ่เข้าปะทะกับเขื่อนขณะที่ทหารม้าซีซางเข้าโจมตีทหารต้าถังในเวลานี้ผืนแผ่นดินสั่นสะเทือนท้องฟ้าร้องคำรามราวกับจะฉีกขาดออกจากกัน ตอนที่510สงครามครั้งใหญ่2พลักพลักพลักในไม่ช้าทหารราบแนวหน้าที่ถือโล่ก็ถูกดีดกระเด็นขึ้นไปในอากาศไม่มีใครสามารถอธิบายพลังของทหารม้าซีซางที่พุ่งขึ้นมาบนภูเขาและเข้าปะทะกับแนวป้องกันได้พลังนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วๆไปสามารถต้านทานไว้ได้ง่ายๆอดทนไว้เสียงคำรามดังสะท้อนขึ้นมาอย่างต่อเนื่องคำสั่งมากมายแพร่กระจายออกมาจากกองทัพเหล่าผู้บัญชาการต่างตะโกนอย่างสุดเสียงโดยไม่สนใจว่าเสียงของพวกเขาจะแหบแห้งไปหรือไม่ พลักพลักพลักการปะทะยังดำเนินต่อไปการโจมตีของทหารม้าซีซางเหมือนพายุร้ายที่โหมกระหน่ำเข้ามารุนแรงมากกว่าที่คิดไว้การปะทะกันของม้ากับโล่หอกกับดาบรัศมีกับรัศมีเกิดการปะทะตามแนวทัพของทั้งสองฝ่ายการต่อสู้ที่รุนแรงนี้ทำให้ทหารแนวหน้ารู้สึกเจียนตายด้วยการบาดเจ็บจากกระดูกที่แตกและอวัยวะภายในส่วนต่างๆได้รับความบอบช้ำทว่าทหารจำนวนมากยังคงยืนหยัดฝืนทนเอาไว้ในเวลานี้จิตใจของทุกคนกำลังดำดิ่งสู่ความแตกสลาย หลี่เซี่ย เท่าเหยี่ยว เจ้าจิ้วเตียน ผู้บัญชาการสวีและเหล่าทหารคนอื่นๆต่างกำหมัดแน่นในการต่อสู้ระหว่างกองทัพช่วงเวลาตัดสินชัยชนะและความพ่ายแพ้ครั้งแรกเกือบเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของกองทัพนั้นๆคลื่นลูกแรกของกองทัพทหารม้าแข็งแกร่งที่สุดเสมอในทำนองเดียวกันแนวป้องกันของทหารราบจะแข็งแกร่งที่สุดในชั้นแรกหากแนวป้องกันแรกไม่สามารถยืนหยัดได้สิ่งที่รอกองทัพอยู่ก็มีเพียงความตาย คลื่นภูเขาสั่นสะเทือนขึ้นมารุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่กองทัพทหารม้าซีซางยังคงเข้าโจมตีอย่างต่อเนื่องราวกับคลื่นที่ไม่สิ้นสุดในแนวป้องกันของทหารต้าถังทุกคนต่างรู้สึกมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบรัดที่คอของพวกเขา เราทำได้ เราทำได้ ทันใดนั้นเสียงตะโกนด้วยความตื่นเต้นของผู้บัญชาการสวีก็ดังขึ้นมาจากยอดเขาแม้ว่าแนวป้องกันจะมีทหารนับร้อยคนถูกดีดกระเด็นขึ้นมาในอากาศแต่ทหารม้าที่เข้าปะทะกับพวกเขาก็ตายลงเช่นกันพวกเขาสามารถยับยั้งการจู่โจมระลอกแรกของกองทัพซีซางได้ รูปขบวนของหวังชงได้พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสุดยอด ในกองทัพรองผู้บัญชาการและเหล่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดตื่นเต้นขึ้นมาทันทีพวกเขามีส่วนร่วมในการต่อสู้นับครั้งไม่ถ้วนไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ดังนั้นพวกเขาจึงเข้าใจดีว่าคลื่นลูกแรกหมายถึงสิ่งใดแม้ว่าการต่อสู้จะยังไม่สิ้นสุดลงแต่อันตรายที่ยิ่งใหญ่ของคลื่นลูกแรกได้ผ่านพ้นไปแล้ว คือข้าไม่เชื่อว่าจะไม่สามารถทำลายแนวป้องกันของต้าถังได้ ที่เชิงเขาเจียงหยางตาลู่มองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยดวงตาที่เย็นเยียบไม่ว่าอีกฝ่ายจะมีแผนอะไรก็ตามแต่หากพวกเขาคิดว่าเพียงแค่คลื่นลูกแรกสิ้นสุดลงแล้วทุกอย่างจะจบนั้นพวกเขากำลังคิดผิดกองทัพทหารม้าซีซางไม่ได้จู่โจมศัตรูด้วยการบุกเพียงครั้งเดียวแต่เป็นการจู่โจมต่อเนื่องอย่างไม่สิ้นสุดจนกว่าศัตรูจะถูกบดขยี้ ลุกขึ้นข้าต้องการให้ทุกคนบุกเข้าไปทำลายแนวป้องกันหรือเลือกที่จะรับบทลงโทษตามกฎสงครามเสียงคำรามของเจียงหยางตาลู่ดังก้องไปทั่วท้องฟ้าขณะที่มันสั่งการจู่โจมด้วยมือของตนกองพลที่2กองพลที่6กองพลที่7เคลื่อนพล ก่อนที่เจียงหยางตาลู่จะทันได้ออกคำสั่งของเขาหวังชงก็สั่งการออกมาอย่างรวดเร็วกองพลที่2ที่6และที่7หยิบโล่ขนาดใหญ่และก้าวออกมาด้านหน้าในเวลาเดียวกันผืนแผ่นดินก็สั่นสะเทือนขึ้นเมื่อคลื่นลูกที่2ของกองทัพซีซางพุ่งทะยานออกมาด้านหน้าเกือบจะเป็นเวลาเดียวกับที่กองพลที่2กองพลที่6และกองพลที่7เข้าประจำตำแหน่งของพวกเขาการจู่โจมที่หนักหน่วงของเจียงหยางตาลู่ก็บุกเข้ามาถึงแนวป้องกัน ในเวลานี้ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจของทุกคนหวังชงได้มองเห็นความตั้งใจของเจียงหยางตาลู่และสั่งการออกมาได้อย่างทันท่วงที คุณชายเมื่อเห็นเช่นนี้ผู้บัญชาการสวีและคนอื่นๆต่างก็หันไปมองทางหวังชงด้วยความตกตะลึงพวกเขาไม่เคยร่วมต่อสู้กับหวังชงและไม่เข้าใจถึงความสามารถในการบัญชาการของเขาแต่เพียงแค่การคาดการณ์ในสนามรบเพียงอย่างเดียวของเขาก็ทำให้เขาเหนือกว่าแม่ทัพส่วนใหญ่แล้วทหารม้าเคลื่อนไหวรวดเร็วราวกับสายฟ้าขณะที่พวกเขาพุ่งเข้าหาแนวป้องกันทหารราบหากหวังชงไม่ได้สั่งการออกมาอย่างทันท่วงทีแนวป้องกันแรกอาจพังทลายไปแล้ว คลืนเสียงอึกกระทึกจากการเคลื่อนไหวและการต่อสู้ยังคงดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องกองพลที่3กองพลที่5กองพลที่8และกองพลที่9พลขวานพลหอกพลค้อนก้าวออกไปด้านหน้าหวังชงยืนอยู่บนยอดเขาด้วยจิตใจที่สงบนิ่งราวกับบ่อน้ำโบราณไม่นานหลังจากที่ถ่ายทอดคำสั่งที่2เขาก็ส่งคำสั่งที่3ออกไปทันที ร่างกายกำยำของพลขวานพลหอกและพลค้อนพุ่งออกไปด้านหน้าราวกับเสือร้ายทหารราบไม่ได้มีความอดกลั้นมากนักและด้านหน้าของพวกเขาคือทหารม้าที่ทรงพลังหากแนวป้องกันของทหารราบสามารถหยุดยั้งคลื่นลูกแรกเอาไว้ได้พวกเขาก็จะสามารถแสดงพลังที่ยิ่งใหญ่ของตนออกมาได้ค่ะขวานหอกและค้อนถูกเหวี่ยงและแทงออกไปในอากาศองครักษ์เหล็กจากตระกูลฉีอยู่ในกลุ่มของพวกเขาร่างกายของพวกเขาเคลื่อนไหวไปมาท่ามกลางเลือดสีแดงสดที่สาดกระเซ็นรอบๆทหารม้าซีซางส่งพลโล่กระเด็นออกไปด้วยหอกทหารม้าซีซางมีชื่อเสียงไปทั่วโลกแต่ทว่าแม้พวกมันจะมีเกราะหนาที่แข็งแกร่งแต่มีหลายส่วนที่เกราะไม่สามารถปกป้องพวกมันได้ทั้งคอใบหน้าเป้าหรือแม้แต่ม้าที่พวกมันขี่ต่างก็เป็นจุดอ่อนที่ถูกโจมตีได้ตลอดเวลา พลักพลักพลักในเวลานั้นค้อนขนาดใหญ่ก็ถูกทุบลงไปที่เกราะหนาด้วยความรวดเร็วแม้ว่าเกราะหนานี้จะสามารถป้องกันคมดาบได้แต่มันไม่สามารถทนต่อค้อนขนาดใหญ่ที่ทุบเข้ามาพร้อมกัน5ครั้งหรือมากกว่านั้นได้ ความได้เปรียบของภูเขาที่หวังชงเลือกไว้สำหรับการต่อสู้นี้ได้แสดงผลของมันออกมาแล้วแม้ว่าบริเวณฐานของภูเขาจะมีขนาดใหญ่แต่มันก็แคบลงมาขึ้นเรื่อยๆเมื่อสูงขึ้นไปตามเชิงเขาด้วยพื้นที่ที่มีไม่มากทำให้การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างจำกัดแม้ว่าทหารซีซางจะมีจำนวนมากกว่าพวกเขาแต่ก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบนี้ได้ก่อนที่ผลการต่อสู้ในระลอกนี้จะสิ้นสุดลงหวังชงก็ออกคำสั่งที่4และที่5อย่างรวดเร็วกองพลธนูปีกขวาเตรียมพร้อมยิงใส่ศัตรูห่าง159การแสดงออกของหวังชงยังคงสงบนิ่งและไร้ซึ่งอารมณ์เช่นเดิม กองพลธนูปีกซ้ายเตรียมพร้อม ยิงใส่ศัตรูห่าง 189 ฟุบฟุบฟุบหาฝนธนูโปรยปลายลงมาจากท้องฟ้าราวกับฝูงตั๊กแตนที่กำลังอพยพผ่านท้องฟ้าทุกคนต่างประหลาดใจกับการเลือกใช้พลธนูของหวังชงมันไม่ใช่การใช้ออกมาก่อนที่กองทัพทั้งสองจะเข้าปะทะกันหากเป็นสถานการณ์ปกติแล้วการใช้ธนูตอนนี้จะไร้ความหมาย แต่หวังชงไม่คิดเช่นนั้น หาฝนธนูที่โปรยปลายลงมาเปรียบได้กลเม็ดที่ไม่คาดคิด พีเสียงม้าร้องลั่นขณะที่หาฝนธนูร่วงโรยลงมาจากท้องฟ้าภายในรัศมี 12 จางเมื่อลูกธนู เริ่มตกลงมาในกองทัพซีซางทหารม้าก็เริ่มวิ่งชนกันเองนั่นทำให้ลูกธนูที่แหลมคมทะลวงผ่านตามรอยแยกระหว่างชิ้นส่วนชุดเกราะของพวกมันการตายของทหารม้า 3-40 คนไม่มีความหมายใดในกองทัพทหารม้ามากกว่า 10,000 คนมันเปรียบเหมือนกับแผ่นโฟมที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทรกว้างแต่การตายของทหารม้า 3-10 คนในช่วงกลางของกองทัพกลับสร้างผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจฮีทหารม้าซีซางหลายร้อยคนไม่สามารถหยุดได้ทัน จึงทำให้พวกมันชนกับซากศพของทหารม้าที่ตายไปและแม้แต่ทหารม้าที่ตามมาจากด้านหลังก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันสำหรับทหารม้าบางคนที่พยายามอ้อมออกมาพวกมันก็เผชิญกับหาฝนธนูระลอกที่2และ3ที่ตรงมายังกองทัพของพวกมันเมื่อเกิดการชนกันเองมันทำให้ขบวนทัพที่พยายามจะหยุดถูกโยนลงไปในความโกลาหลทันที ครับเมื่อเกิดการชนอย่างรุนแรงมันทำให้เสียงกระดูกแตกกล้ามเนื้อฉีกขาดดังระงมขึ้นมาอย่างสยดสยองคลื่นลูกที่1ลูกที่2และลูกที่3คลื่นลูกธนูทั้ง3ลูกของคนเพียงร้อย คนสามารถสร้างความโกลาหลได้อย่างน่าอัศจรรย์หากมองลงมาจากท้องฟ้าจะเห็นได้ว่าช่วงกลางของกองทัพที่ถูกจู่โจมด้วยลูกธนูตกอยู่ในความโกลาหลมากที่สุดความโกลาหลที่เกิดขึ้นแผ่ ขยายออกไปเรื่อยๆและไม่อาจหยุดยั้งได้สำหรับทหารม้าในแนวหน้าที่บุกเข้าจู่โจมนั้นเมื่อขาดการจู่โจมต่อเนื่องจะทำให้พวกมันตกสู่ความวุ่นวายทันทีคลื่นลูกธนู3ชุดซึ่งมีเพียงลูกธนูไม่กี่พันดอกนั้นดูเหมือนจะไม่มีความหมายใดๆเลยสำหรับการต่อสู้ครั้งใหญ่แต่ทว่าเมื่ออยู่ในมือของหวังชงคลื่นลูกธนูทั้ง3นี้กลับสร้างภัยคุกคามต่อกองทัพซีซางได้อย่างสมบูรณ์ นี่มันสวีซือหลินและเหล่าทหารมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยดวงตาที่เบิกกว้างผนวกกับริมฝีปากที่อ้าออกแต่ไม่สามารถกล่าวอะไรออกมาได้ แม้แต่เท่าเหี่ยวและหลี่เซี่ยก็ตกตะลึงอย่างมาก หากลูกธนูเพียงไม่กี่พันดอกนี้สามารถสร้างผลกระทบในสนามรบที่ดุเดือดได้เช่นนี้อีกฝ่ายก็สามารถทำได้เช่นกันแต่ทหารที่มีประสบการณ์สามารถบอกได้ทันทีว่ามันจะไม่ส่งผลเช่นเดียวกันนี่ไม่ใช่สถานการณ์ตามปกติเหตุผลเดียวที่ลูกธนูหลายพันดอกแสดงผลออกมาเช่นนี้ได้เป็นเพราะหวังชงเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมความเป็นไปได้ที่จะก่อให้เกิดผลลัพธ์เช่นนี้ต่ำเกินไปนี่เป็นครั้งแรกที่เท่าเหี่ยวและหลี่เซี่ยประสบกับสัญชาตญาณและการคำนวณที่น่ากลัวของหวังชงโดยตรงกล่าวได้ว่าสิ่งนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการนำกองทัพพันคนของหวังชงในการกำราบกองทัพป้าต้วนหลู่ สิ่งนี้มีผลกระทบอย่างยิ่งต่อหลี่เซี่ยในแง่มุมหนึ่ง เขาต้องการไปที่เพยถิงเพราะมีสงครามเกิดขึ้นที่นั่นและอีกแง่หนึ่งเพราะที่นั่นมีผู้บัญชาการที่มีความสามารถซึ่งเขาพบว่ามีค่าพอที่เขาจะติดตามแต่นี่เป็นครั้งแรกที่หลี่เซี่ยพบว่ารุ่นเยาว์คนนี้มีคุณสมบัติเช่นเดียวกันครั้งสุดท้ายที่เขาได้เห็นสิ่งที่คล้ายกันนี้มันถูกทำขึ้นมาโดยอันซีซุนรองผู้บัญชาการสูงสุดของตำหนักผู้พิทักษ์เพยถิง แต่แตกต่างจากอันซีซุนดูเหมือนว่าหวังชงจะซ่อนความสามารถของเขาเอาไว้โดยเจตนาและสิ่งที่เขาทำดูน่าประทับใจยิ่งกว่าอันซีซุนเสียอีกยิ่งเขาใช้เวลากับหวังชงมากเท่าไหร่หลี่เซี่ยยิ่งรู้สึกว่ารุ่นเยาว์คนนี้ปกคลุมไว้ด้วยหมอกหนาตลอดเวลา แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามหลี่เซี่ยก็ตระหนักว่ามีอะไรอย่างอื่นอีกซึ่งมันเกี่ยวกับรุ่นเยาว์คนนี้ที่มีค่าควรต่อการติดตามของเขา เท่าเหี่ยวเตรียมตัวให้พร้อมใกล้จะถึงคราวของท่านแล้ว หวังชงกล่าวขึ้นมาอย่างกระทันหันการแสดงออกของเขาเยือกเย็นและสงบนิ่งในช่วงเวลานี้เขาได้เข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงของเขามากที่สุดและมีเพียงสถานะนี้เท่านั้นที่เขาสามารถใช้ประโยชน์จากพลังของกองทัพได้อย่างเต็มที่ ขอรับนายน้อย เท่าเหี่ยวตอบรับพร้อมกับเอื้อมมือขวาไปจับด้ามดาบเหล็กวู่จือที่เอวขณะเดียวกันเขาก็หันหลังกลับและออกไปจากจุดที่อยู่อย่างรวดเร็ว ขณะที่เท่าเหี่ยวกำลังเคลื่อนไหวอยู่นั้นสายลมกรรโชกก็พัดผ่านเข้ามาบนยอดเขาไม่มีใครสังเกตเห็นแสงสว่างวาบในดวงตาของหวังชงที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ รับฟังได้ที่ช่อง Bang bang